ตามกันว่าหัวมันระเบิดไปแล้วเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมก็ผมสา channel
เรื่องซ้ายแล้ว
วันนี้ผมเล่น
อย่างวะ
น้องไม่ได้
Roblox ดิ้งออนไปแล้วแต่มัน
ที่ห้องไปแล้วเจอ
แต่มันมันนี่นี่
ใครถาม
แต่ว่ามันนี้
ใครถาม
เออแต่มันนี่นะครับทุกคนเออพอดีฉากหลังมันมันเดี๋ยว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 คนดูไม่ชอบผมเลยอ่านใหม่กัน อ่าผลแรกผลแรกผลหนาม ผลสองผลรอหน้าทุกคนนะผลรอ อ๋อเดี๋ยวผมมารีวิวนะ ผลสามน่ะใกล้เกิดแล้วครับอีกหนึ่งนาที ตีโรงงานนะโคตรโคตรดีนะปื้มเนาะ
ใช่ ถ้ามันไม่ถึงสุ่มได้อะ
<laughs> แบบ ตอนนั้นบอกเลยไหมที่บอกอ่ะ เออมันเกิดเออผลเออโรงงานเกิดยี่สิบเอ็ดใช่ไหมปื้ม
อ่าใช่มันเป็นสูตรหรือเปล่า
แล้วมัน ไม่รู้มันมันเกิดยี่สิบเอ็ดใช่ไหมปื้มแล้วมันตรงกับเลขที่ลงอ่ะแล้วบอกไม่โชคแน่นอนเลยมันมันเลยให้เรา
อืม
<laughs> อันนี้พูดงั้นแหละมันไม่มันไม่ใช่หรอก
เออไม่เออไม่ได้ยินตอนที่ฟองบอกว่ามันตรงกับเลขที่ฟอง
อ๋อน้องใส่ไหมใส่อาจจะ
หรือว่ามันเป็นสูตรอ่ะตีตอนแบบว่าเลขกลางๆอ่ะ เออเดี๋ยวลองอีกรอบ
อ่า
ถ้าถ้ารอไหวนะ
เพิ่งมาถ่ายผลได้ผลอะไรอ่ะยังไงอ่ะถ่ายปกอ่ะปก
เซิร์ฟจะปิดไง
เฮ้ยผลผลดีอยู่ผลดีอยู่
เออผล ดีอยู่ผลดีอยู่
ถามถึงถาม
ไหนไหนไหน
มาเนี่ยมาเนี่ย
ถึงเซิร์ฟไม่
แล้วก็มันเกิดละ
ผล
ก็มันก็
แล้วเมื่อกี้ผมลืมอัด
แล้วเมื่อกี้ผมว่า
สมอง
เฮ้ยบาเรีย
บาเลย
ไปนะ
เออใครใครอยากเล่น
เออ เนี่ย
เอ้ยถ้าใครอยากได้ก็
เอ้ย อยากได้ก็
ไม่ให้ครับไม่ให้
ก็รีบเข้ามาชมมานะ
ดูข้อจง
ไม่ให้
เราจะแจก
แล้วจะแจก
แล้วมึง แจกแจกไปดิแจกลองดูดิแจกทันไหมเถอะ พอลงคลิปไปมันก็ออกเซิร์ฟกันหมดแล้ว ฝันมาดิ แจกแล้วแจกไหม
ก็อยู่ในเซิร์ฟไง
ไม่มีเจอแบบ
แจกในทะเลเหรอ แจกให้เจ้าทะเลกินเหรอ เออนี่แม่งทำแต่บาปนี่เอาเอาแต่ผลไปแจกคนดูไม่แจกให้เจ้าทะเลบ้างวะเจ้าทะเลอร่อยนะ
<laughs> ไป
กี่โมงเลย
โอเค
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กดแจก
กดแชร์กดไลค์
ให้ผมด้วย
กด subscribe ระวัง
ให้ผมด้วย
โอเค
หอมเข้าตานะจ๊ะ
โอเค
บ๊ายบายคน
บ๊ายบายคน
คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะ
คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมา
แต่ได้รู้ผลไม่เหมือน
ได้รู้ผลไม่หมดเนี่ย
โง่
ก็ผลรอ
โง่
ก็ผลรอ
อย่าไปแจก
อย่าไปเจ๊ก
ใครคือตัวป่วนประจำเซิร์ฟนะครับ ใครเจอกูก็ เตรียมตัวโดนเกลียนนะครับ
มา
มา
เอาไป
คุณดูครับดูดิ
คุณดูครับดูดิ
คุณดูเขาดิ
คุณดูเขาดิ
ถูก
ถูก
ไม่อยากดูบอมทำไมอ่ะไม่อยากดูมีปัญหาบอก
ใครอยากได้เมนมา
ใครอยากได้เมนมา
อ่ะอยากได้อ่ะตามเอาที่กูแล้วกัน ใครอยากได้นะครับ ตามไปเอานะครับ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ที่นอกโวนะครับ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
เอ้ยฟองมานี่ฟองมานี่